โอ้โหสำหรับเด็กผีแล้วพอเอริกเทนฮากไม่โดนปลดแล้วยิ่งเข้าสู่ช่วงยูโร สองพันยี่สิบสี่ อีกทำให้ข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันเงียบเงียบแต่ก็ไม่ต้องห่วงมีมาเสิร์ฟให้ทุกวันอยู่แล้วนะวันนี้ไปดูเรื่องสัญญาใหม่ของเอริกเทนฮากรวมไปถึงอนาคตการย้ายทีมไปเล่นในสโมสรต่อไปของน้องไม้เขียวเมสันกรีนวูดด้วยรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิปแต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับก็ไปดูความคืบหน้าเรื่องสัญญาใหม่ของเอริกเทนฮากกันก่อนเลยนะที่ล่าสุดมีอัปเดตจาก อี เอส พี เอ็น ออกมาว่าบอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยต้องการให้เรื่องทุกอย่างเสร็จสิ้นก่อนที่สโมสรจะเดินทางออกทัวร์ช่วงปรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์ที่สามของเดือนกรกฎาคมนี้เอารีบตัดสินใจกันหน่อยนะบอร์ดบริหารอย่าช้าอย่าให้มันยืดเยื้อโดย อี เอส พี เอ็น เนี่ยก็ออกมาเพิ่มเติมอีกว่าการเจรจาระหว่างเทนฮากกับบอร์ดบริหารยังมีความซับซ้อนเนื่องจากข้อเรียกร้องบางประการแต่ก็คืบหน้าไปได้ด้วยดีสำหรับในตอนนี้เป้าหมายหลักของสโมสรก็คือการบรรลุข้อตกลงสัญญาใหม่กับกุนซือหัวใสวัย ห้าสิบสี่ ปีและพวกเขาจะยังไม่แต่งตั้งสตาฟโค้ชก่อนที่สัญญาใหม่จะเสร็จสิ้นเสียก่อน อันนี้ชัดเจนนะสตาฟสตาฟโค้ชที่ว่าเนี่ยน่าจะหมายถึงรุดฟานิสรอยอดีตกองหน้าของแมนยูนั่นเองก็รีบๆจบสักทีรีบๆหาจุดลงตัวให้มันได้สักทีในสัญญาใหม่ของเอริกเทนฮากจบจากเอริกเทนฮากแล้วจะได้ไปคุยเรื่องบทบาทของรุดฟานิสรอยต่อก็ทาบทามเขาไปแล้วเขาก็รออยู่ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเขาก็จะได้เซ็นสัญญาเข้ามาทำงานกับเอริกเทนฮากสักทีแล้วถ้าเกิดเรื่องมันจบก่อนที่จะไปทัวร์อเมริการุดฟานิสรอยก็จะได้ไปออกทัวร์ด้วยส่วนความเคลื่อนไหวการย้ายทีมของเมสันกรีนวูดที่ก็ชัดเจนว่าทางแมนยูเนี่ยต้องการขายน้องไม้เขียวออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งก็มีอัปเดตจากนักข่าวคนดังของอิตาลีอย่างจาลูก้าดิมาซิโอว่าทัพปีศาจแดงยังไม่พอใจกับข้อเสนอของลาซิโอหนึ่งในทีมที่ติดต่อขอซื้อตัวกรีนวูดแต่ว่าแมนยูก็พร้อมขายกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างแน่นอนถ้าหากได้ราคาตามที่ต้องการก็นั่นแหละใครอยากได้น้องไม้เขียวก็ตามเงื่อนไขตามราคาที่แมนยูตั้งเอาไว้ถ้าเสนอมาก็ขายเนาะซึ่งทางดิมาซิโอก็เพิ่มเติมอีกว่าลาซิโอเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อกรีนวูดที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์พร้อมกับเงื่อนไขแบ่งค่าตัวกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีให้แมนยูถึง ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากกรีนวูดมีการย้ายทีมในครั้งต่อไป และยังแนบคริสตอสมานดาร์ผู้รักษาประตูดาวรุ่งทีมชาติกรีซเข้าไปอยู่ในข้อเสนอด้วย เพราะลาซิโอมองว่าน่าจะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านยูโร แต่ทัพปีศาจแดงก็บอกปัดข้อเสนอนี้ไปแล้ว เนื่องจากพวกเขาต้องการค่าตัวของกรีนวูดที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ มึงจะแถมผู้รักษาประตูมาทำไม มึงก็เอานักเตะดีๆของมึงแถมมาให้พวกกูบ้างสิหืมมีไหมกองกลางตัวรับอ่ะ มีไหมเซนเตอร์ดีๆ หรือใครก็ได้ที่มันไม่ใช่ตำแหน่งผู้รักษาประตูอ่ะ เออ โอ้โห ข้อเสนอแรก สิบเจ็ด ล้านปอนด์ พร้อมกับเงื่อนไขแบ่งค่าตัวครั้งต่อไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แนบผู้รักษาประตูดาวรุ่งมา <laughs> คนทำธุรกิจอ่ะ ข้อเสนอเนี้ยไม่ผ่านอย่างแรงนะลาซิโอ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้จริงๆอ่ะ ข้อเสนอต้องปังกว่านี้นะ แมนยูถึงจะยอมปล่อยกรีนวูดเนี่ยสมบัติล้ำค่า คือแบบล้ำค่ามากๆถึงขั้นที่ว่ามีเรื่องร้ายแรงขนาดนี้สโมสรยังแบบดูแลอย่างดี และการจะให้น้องย้ายทีมแบบจริงๆจังๆถาวร ก็ต้องเป็นทีมที่ดีที่สุด ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะเด็กผีว่าเรื่องราวสัญญาฉบับใหม่ของเอริกเทนฮากกับสโมสรเนี่ยมันจะได้ข้อสรุปเมื่อไหร่ก่อนจะไปทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกาหรือเปล่า แต่อยากให้มันจบก่อนจริงๆ เพราะว่าถ้ามันคาราคาซังแล้วไปทัวร์เนี่ยการเตรียมทีมนู่นนี่นั่นมันจะวุ่นวายเนาะรุสฟานิสรอยก็จะได้มาร่วมทีมร่วมทัวร์ไปกับเราด้วย เออ รวมไปถึงอนาคตของกรีนวูด move on ได้แล้วนะเด็กผี ให้น้องย้ายไปเล่นฟุตบอลแบบมีความสุขที่ลีกอื่นๆ ประเทศอื่นๆดีกว่า ก็หวังว่า น้องจะได้สโมสรที่ดีช่วยให้น้องเนี่ยพัฒนาก้าวมาเป็นนักฟุตบอลแบบระดับโลกได้ในวันข้างหน้าเนาะอ้าวเด็กผีคิดเห็นยังไงกับข่าวในวันนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้จบแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมนะครับกับ SUZUKIEAZYDRIVE เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายๆในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือนก็คุ้มค่าเช่นกันนะ โดยโปรโมชั่นพิเศษเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ครับ